อ่า
สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวพูลวิลล่าลัลล้าสองอยู่หัวหินนะครับผมอยู่หัวหินนะครับผม นะครับเชิญเชิญชมเชิญชม
อ่า อ่ะอ่ะอ่าเบิ่งข้างในเอาอีสานหรือเอาลาวดี บอกอีสานหรือบอกลาว
เอา คนไทยเหมือนกัน
เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศข้างใน
เดี๋ยวมาดูแต่ละห้องนะครับผมแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับ ดูสระว่ายน้ำเขาก็มีสไลเดอร์
ไอ้ เอ้า ปิดไว้ก่อนนะ ฟังไหม เบาๆ
ตอนนี้ก็ใช้เครื่องเสียงของ
เบาไปก่อน
เจ ไอ บี นะคือ ตู้นี้ดัง ควบคุมได้หมดเลย
ฮะดังแห้งมา
คือเราเออดังดังแรงคือแบบแค่นี้คืออยู่อยู่ได้เลยคือฟังได้ทั่วทิศเลย
อืม
อ่าไปดูสไลเดอร์ครับ สไลเดอร์มีสองชั้นนะของลัลล้าสอง มันก็จะมีที่นั่งกิน เหล้าอยู่ด้านบนด้วยนะครับผม
อ๋อ
บรรยากาศรับด้านบนด้วยแต่ขึ้นไปไม่ได้ร้อน
มา ฮ้อนตัวนี้ฮ้อน
ร้อนร้อนนะผมดูห้องครัว
บอกว่า ใช่แต่แอบมีใครต่อใคร ลัดผ่าน สุดท้าย
เปิดเบาๆเปิดเบาๆ
ห้องครัวเขาก็จะประมาณนี้ครับรกๆหน่อย
ผ่านการใช้งานแล้ว
อ่า อ่าครับการใช้ใช้งานมาก็แบบ ไม่ล้างไม่อะไรเออก็มีที่ดูดควัน
นี่ครบ ครบทุกอย่าง
อ่า
บ่มีแต่หวด
ไม่มีถ้าเอาถ้าจะนึ่งข้าวนึ่งอะไรต้องเอาหวดกับหม้อมาด้วยนะครับผม
นะอ่า
อ่าก็มีแต่หม้อต้มข้าวได้อยู่
อืม
ต้มข้าว แล้วก็มีจานน้ำร้อนแล้วก็หม้อหุงข้าว ก็ไมโครเวฟ
ของเขาก็ครบ
อ่าหม้อหุงข้าว
อันนี้แม่เฒ่าแล้วเฮ็ดหยังบุ
อ่า
เฮ็ดหยังล่ะนี่
ถ้า งั้นเขาก็มีเตาเตาย่างให้นะครับเวลาจะย่างสดย่างปลาหมึกย่างอะไรเขาก็มีให้มีถ่านให้เตรียมให้พร้อมแต่เราไม่ได้ย่าง
อืม
อ่าเรากินสด
ยังคือบ่ย่าง
มันมันไม่มีครับผมกินสดครับ
บ่ กินสดๆเลย
อ่า ขึ้นไปไหม
อ่ะไปต้องจากหน่อย
อ่าขึ้นไปขึ้นไปดูด้านบน
อ่ะ ติดตามติดตามได้นะครับยังใน YouTube
อ่ะ อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว พอแล้วพอแล้ว
สูงครับสูงอยู่ ผมสิเป็นคนแปลอีสานนี่ นี่มันมีบรรยากาศข้างบน
นี่ก็จะมีบรรยากาศเอ่อด้านบนนะครับผมมันก็สีร้อนๆหน่อยถ้าอยู่กลางคืนนี่พอดีอยู่
อืม
อ่าถ้ากลางวันก็ร้อนๆเราก็มานั่งกินเบียร์ชิวๆได้
คือจีบจีบฟังเมืองฟังตรงขามเมืองผู้สาว
อ่า อ่าแล้วมาดูทิวทัศน์ด้านบนครับผมแล้วก็มีสไลเดอร์ของเขา รับน้ำหนักได้ ประมาณสามร้อยกิโล
เออคือลงลงแปดคนลงมาแล้ว
อ่าลงแปดคนก็ลงมาแล้ว ตอนนี้ก็บรรยากาศ มุมสูง
เออบรรยากาศมุมสูง
อ่ามุมสูง แล้วที่จอดรถสองคันนะครับจอดรถได้สองคัน
อืมข้างนอกได้อีก
ด้านด้านหน้าข้างนอกได้อีกด้านหน้าตากแดดไปเลย
สามสี่สี่คัน
อ่าตากแดด
มาเป็นทริปใหญ่ได้ สูงครับสูงสูงอยู่ สูงจนเสียวเลยล่ะ พาพาไปชม
ดูห้อง
ของยังของคาราโอเกะ
ห้องรับแขกเขาก่อน ห้องคาราโอเกะห้องรับแขกเขา
เรื่องของคาราโอเกะครับนะ
ห้องรับแขกเขาก็จะมีทีวีห้าสิบห้านิ้ว แล้วก็จะมีเครื่องเสียงแล้วก็ไมค์สอง ไมค์ไมค์สองตัว
อืม
แล้วก็จะมีตู้เย็นไว้แช่น้ำเย็นแช่น้ำแข็งได้ ก็มีไว้ให้
ตู้เย็นบ่เปิดสิคือบ่มีไฟ
เปิดอยู่ครับผม
เด้บ่มีน้ำแช่
ไม่มีแช่
กินหมด
แล้วก็จะมีโต๊ะสนุก โต๊ะสนุก ก็มีไฟเทคด้วยนะของเขามีไฟเทคตอนกลางคืนเวลาเราร้องคาราโอเกะกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อ่าก็
แล้วมื้อคืนเดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปตัดต่อลงให้
ก็ใช้ได้ อ่า
โอ้ยได้บันทึกบ่บูมื้อคืนก็ได้
อ่า เมาครับ
ห้องน้ำกี่ห้องห้องน้ำก็เยอะเด้
นี่ โต๊ะเจ้าหญิงไปถ่ายฟิลได้แบบบรรยากาศ
อืม
อ่าไป
ฟิว ฟิวเจ้าหญิงครับบรรยากาศ
อ่าเวลามา
นี่ห้องน้ำเขาเพิ่งดูห้องน้ำห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำก็สะอาดสะอาดถือว่าสะอาดใช้ได้
นี่ห้องน้ำผ่านการใช้งานแล้ว
ห้องน้ำสะอาด ใช่ อ่าขี้เยี่ยวมาหมดแล้วครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ดี กดลงดี
อืม นี่มันวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นชอบวัยรุ่นชอบแท่งตัวมันนี่
มามาดูห้องแรกครับห้องแรก
มีกี่ห้องวะมีกี่ห้องนะ
มีทั้งหมดกี่ห้องวะ
ห้า
ห้าห้องครับ
ห้าห้องหก
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับหกหกห้องหกห้อง
หกห้องเนาะ เออมึงมึงห้องแรกเอา
ห้องแรกครับก็มาดูห้องแรกหน่อยห้องแรกสี
เอาว้ายเมียเฒ่าตัวนี้
ห้องแรกนี่มันจะออกเป็นสีเหลืองเหลืองส้มส้มอ่ะนี่สีอะไรวะ
สีสีสีเหลือง
สีเหลืองเหลืองส้มส้มใช่ไหม
อืม
อ่าก็จะมีนอนได้สี่คนครับห้องนี้นอนได้สี่คนแล้วก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำนี่รู้สึกว่าจะเหมือนกันหมดนะ
อืม นี่ห้องน้ำห้องแรก
ทุกห้องนี่เหมือนกันหมดเลยเออเหมือนกันหมด
คือการเหมือนว่า ขาดอย่างเดียวเนาะ
เออ
ฟักบัวว่ามีสาย
เออห้องนี้มันไม่มี อาบกันยังไงดีเนี่ย
<laughs> ในห้องนี้ฟักบัวว่าสาย
เออ มีมีห้องน้ำ
มึงวิวครับวิววิว
ด้านหลัง
วิวห้องครับ เบิ่งที่นอนที่นอนนี่ก็ที่นอนลูกสาว
หัวเตียง อ่าหัวเตียง
อันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วที่นอนนี่
อันนี้นอนแล้วแต่ยังไม่ซักครับ ก็อาจจะสกปรกหน่อย
อืม
เอาลองดูห้องที่สองได้ครับ ห้องที่สองกัน
อ่าไป เบิ่งบรรยากาศรอบๆ
นี่ห้องสองห้องออกสีเขียวๆแก่ๆครับผมแล้วก็มีทิวทัศน์ นอนได้สี่คนนะ
อืม
อ่านอนได้สี่คนแล้วก็ห้องน้ำเหมือนกันเลยครับห้องน้ำเหมือนกัน
วิวห้องแต่ละห้อง
ตัวนี้มีฝักบัวห้องน้ำไม่มีฝักบัวตัวนี้มีฝักบัวฝักบัวมีสายให้ด้วย
ฮะ เอออันนี้มีสาย
อ่าห้องแรกไม่มีครับ
แม่ขาดสาย
ปรับปรุงเลยนะครับปรับปรุงหน่อย
อืมเสียจุดเดียว
อ่า
แต่รวมๆมันใส่ได้
ถือถือว่าใช้ได้ใช้ได้ มาดูห้องที่สามครับ
นี่ห้อง ห้องสามครับ อันนี้ห้องห้องห้องผู้ใดนอนนี่
อ่านี่ห้องสามห้อง
ม่อแม่บ่
ห้องกับแม่ครับอันนี้ห้องสีฟ้า
อืม
สีฟ้าก็ทิวทัศน์นอนได้สี่คนเหมือนกัน
โอ้วิวทัศน์
ห้องละสี่คนแล้วก็อันนี้ก็ห้องน้ำเหมือนกันเลยไม่แตกต่างกันเลยห้องน้ำเหมือนกันหมดเลย
นะเหมือนกันมีสาย
อ่ามีสายมีสาย
โอ้มีสาย
ก็จะมีโต๊ะให้ โต๊ะแต่งสวยก็มีก็มีให้
อืม
แต่งสวย
ตัวแทง
ทีวีทุกห้องนะครับทีวีดูทีวีเอ่อดิจิตอลอะไรได้หมดเลย
อืม
ถือว่าใช้ได้ดูข่าวดูอะไรได้
บบดี
มีแอร์แอร์เย็นครับเอ็น
อ่ะห้องได้นี่ห้องซี่ป่ะ
อันนี้ห้อง อ่าอันนี้ห้องที่สี่ครับผม
ห้องที่สี่
ห้องที่สี่ก็จะนอนได้สี่คนเหมือนกันมีสองเตียง สองเตียงเหมือนกันสี่เหมือนกันเลยมีทีวี
อืม
ในห้องสีเขียว
อืมห้องน้ำมันเมืองดอกเหมือนเหมือนกันแหละ
อ่าแอร์เย็น ห้องน้ำเหมือนกันเลยตอนนี้
อันนี้นอนได้สี่
ตอนนี้ฝักบัวดีนะห้องใช้ได้
อืม
อันนี้ห้องละสี่ ดูห้องที่ห้าครับ ห้องที่ห้านี่มีเตียงเดียวนะครับ ห้องที่ห้ามีเตียงเดียวแล้วก็เขาจะมีสำรองให้แบบนอนพื้น
อืม
นอนได้อีกสองข้างบนนอนอีกสองเป็นเป็นสี่คนเหมือนกันแต่มีเตียงเดียว
อืม นั่นนี่ห้องห้องเตียงเดียว
มีทีวีมีอะไรให้ใช่เหมือนกัน
ห้องน้ำก็เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลย
ห้องเท่ากัน
ใช่
รวมๆมา
อันนี้ห้องสีชมพู
หลายได้
ลองดูห้องสุดท้ายครับห้องสุดท้าย
อันนี้ห้องสุดท้ายห้องห้องที่หก
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าห้องห้อง bedroom ห้อง bedroom คือห้องใหญ่ที่สุด อ่า bedroom ห้องยาวครับตัวนี้จะมีหนึ่งสองสามสามเตียงแล้วก็ สามเตียงแล้วก็ปูพื้นได้นอนได้เพิ่มอีกสองคน
อืม
บ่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 ได้สองคนดิข่อยนอนผู้เดียว
มันจะเป็นห้องยาว อ่านอนคนเดียวใช่ไหม
คืนข่อยนอนผู้เดียวเลย
พูดถึงถ้าคนคนหลังมาก็แบบคนคนที่เขาจะมาใหม่ก็นอนได้สองคนตัวนี้
อ๋อ
สองสี่หกเจ็ด เจ็ดที่นอน
นี่ห้อง นี่ห้องวัยรุ่นมั้งห้องน้ำวัยรุ่นขนาด
ที่นอน
มีขาบอีหยังบ่
อ่า
นี่กาบยังมีแต่เสียผ่าละพาดเต็มเล่าอยู่
อันนี้ก็เป็นห้องสีม่วงครับผม
นี่เป็น
อ่าห้องน้ำก็ไอ้ผ้าใครเก็บด้วยนะครับเนี่ย
อ๋อคือความรุมรุมแบบนี้กัน เออนี่มีฝักบัว
อ่าฝักบัวใช้ได้
มีสายฝักบัวมีสายนี่
อ่ามีสาย โอเคเขาก็มีเขามีสบู่มีแชมพูให้นะไม่ต้องเตรียมมาเอาแต่ยาสีฟันมา
เออครับผ่าเช็ดตูด้วย
อ่ากับผ้าผ้าเช็ดตัว
อยู่ใส่สบู่เขาอยู่ใส่นี่
กดนั่นไง
ขวดอ่ะ
เออเป็นขวด
โอ้ยข่อยอุตส่าห์ซื้อสบู่มาอย่างดีเนาะ
โอ
อันนี้เป็นห้องวัยรุ่นครับห้องวัยรุ่น
้ อ่านี่ห้องหัวนอนมีห้อง
อันนี้มีมีมีสามเตียงเนาะ
อ่ามีสามเตียงครับนอนได้
โอ้
เจ็ดคนนอนได้เจ็ดคนเจ็ดที่นอน
อันนี้คือข้างนอกเนาะเออข้างนอก
นี่ภายนอก
เออ สรุปแล้วเขามานี่กันพักได้จะคนคือครอบครัวไงยังไง
ก็ ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันครับผมคือนอนห้องละสามห้องละสี่คนนี่ สี่แปดแปดสิบหกสิบหก สิบหกสิบหกบวกสี่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเจ็ดคน
นอนได้ประมาณยี่สิบเจ็ดคน
นอนได้ยี่สิบเจ็ดคนใช่
โอ้ได้หลายครัวเนาะ
อ่ามาแบบหารกันได้ครับผมแบบ
อืม
ถ้ามาเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนฝูงกันก็มาหารกันได้
คือ คือนี่เขาเขามาวันธรรมดาเนาะ
ตกคนละไม่กี่บาท อ่าธรรมดา
คือราคาก็
ห้อง กี่บาทนะ
ไอ้เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้าครับผมคือแบบมาแล้วก็มาหารกันได้สบาย
เออ เออ
ไม่แพงครับผมเก้าพันเก้า
มาแบบยกครัว
วันหนึ่งใช่ก็ ก็อยู่ได้ครับถือว่าดีอยู่ ห้องเขาสะอาดเขาทำความสะอาดให้เราด้วย
อืม
ถือว่าใช้ได้ก็ลองมาดูกันครับผมลองมาเที่ยวกันนะครับ
เออ คือของหยังเปล่า
เอ่อ ฮะของไอ้วิลล่าวิลล่าลันลาสอง
เออลันลาลันลาพูวิลล่าสอง
อ่าลันลาสอง อ่าวิลล่าลันลาสอง
อ่า
ของหัวหินนะครับเออไม่ใช่ชะอำ
เออชาม
อ่าเรา search ดูได้
ไปเที่ยวไปเที่ยวไร่หมองแล้วลืม
อ่า
หลงละ
ใช่ใช่
หลงหมอง
ก็เอาเป็นว่าจบจบทริปเท่านี้นะครับผมก็มีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดสับตะไคร้ด้วยนะครับ อ่าแล้วกดแชร์กดอะไรให้ด้วยนะครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับผม
อ่า เออ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
เป็นนอสอ รอ รัก ใจ เงินเดือนก็น้อยไม่นอนไป คนไม่มอง
ออกมาแม่ออกมาแม่ มาตอนตอนถ่ายน้ำเขา บอกทีบอกที เดี๋ยวแล้วถอยอีก ขอผู้เรียกติดถืออันนี้ให้ เออติดถือโทรศัพท์ มีแต่เด็กไม่ผู้แหลกกันเข้ามาเลย แค่คนสุดท้าย เออไปแล้ว ผมไป เออ รถแม่น้องปิ๊ก เนี่ยบอกก่อนเนี่ยบอกก่อนบ่เอา ไปลงไปก่อนเร็ว เอาไว้เออเอาไว้เอาไว้ท้องเอาไว้ท้องเอาไว้ท้อง งับถอยมาอีกถอยมาอีกก่อน เออไว้ท้องเออเอาพ่อ เออกอดแล้ว กอดกอดนอนกอดด้วยกันไหม เออเมีย เอา กอดกอดเอิกแล้ว กอดเอิกแล้ว